มนุษย์ที่นี่น่ากลัวสุดๆอ่ะ อยู่ไม่ได้แล้ว เอ้ยหนีจากที่นี่กันดีกว่าทุกคน คนที่นี่รังแกพวกเราอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nnb เอาละวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ใน map นะคะ YEET Legends นั่นเองนะคะทุกคน ใช่แล้ว เราจะเข้าไปแกล้ง noob ใน map นี้กันนะทุกคน ใน map ยังมีโค้ดให้กับเราด้วยนะคะเป็นโค้ดที่เอาไว้ boost เกมเนาะทุกคน สามารถ Copy แล้วก็เข้าไปวางด้านในได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโค้ด YEET ด้วยนะคะสำหรับ 100 coin ในเกมนั่นเอง ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะทุกคน วู้ฮู้ เอาล่ะพี่ซูซี่ของเรามาพร้อมกับชุดใหม่นะคะ นั่นก็คือชุดเนตรนารีนั่นเอง ใครสนใจอยากจะซื้อแล้วก็เข้าไปในกลุ่ม nnbclub ได้นะคะ ตัวละแค่ชุดละแค่ 20 Robux เท่านั้นเองนะคะทุกคน ว้าว ตอนนี้เราได้ชุดใหม่มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูที่ shop ดีกว่า ใน shop มีนี่นะคะ ตัวชาร์จอาวุธนะคะทุกคน แล้วก็สามารถตี NPC ได้จำนวนมากนั่นเอง 420 Robux นะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นรีโมทอัปเกรดก็คืออัปเกรดระยะไกลนั่นเองนะคะทุกคน มี coin แล้วก็มีเพชรด้วยเนาะ วิธีการเล่นเกมนี้นะคะ ก็คือการกด E นี่สำหรับการกระโดดนะคะ เผื่อจะได้ไป map อื่นๆด้วยเนาะ ชิปแบบนี้นั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็กดคลิกค้างนะคะ เพื่อจะตีเจ้านูบนั่นเองอะ ปาบเขาให้ <laughs> ได้มา1เหรียญทุกคน เดี๋ยวดิ ตีตั้งนานได้แค่เหรียญเดียว เฮ้ย ปาบ โอ้โห ได้อีก1เหรียญนะคะ โชะ <laughs> โดนตีหัวแตกไปเลยนะเนี่ย เฮ้ย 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 อีกตัว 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 เรียบร้อย ลงไปนอนเล่นกับรากมะม่วงเลยอ่ะ <laughs> โอ้ แต่ว่าทำไมมันได้น้อยจังในทีละเหรียญ เอ้ย อันนี้สีแปลก ว้าว ได้18เลยอ่ะทุกคน สีนี้ได้18เลยเหรอเนี่ย โอ้โห มาแล้ว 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 <laughs> ล้มไป2 ขานิ่งเลยนะเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ กดชิปวิ่งเร็วได้ วิ่งเร็วได้นะคะ โอ้ ลงไปนอนขาพับกันเลยนะเนี่ย ไปไหนนูบ <laughs> แบบนี้เอาไว้แกล้งนูบโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ยทุกคน ปาบเขาให้
เออ
เฮ้ย เฮ้ย อีกตัว อีกตัวจะไปไหนอ่ะ ขอหน่อยสิ ได้ทีละเหรียญเลยนะเนี่ย <laughs> ได้น้อยเกินไปไหมอ่ะ ฮะ เดี๋ยวสิ ไปซื้อของ ซื้อของตรงนู้น ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอาวุธก่อนดีกว่านะคะ ชิป กด E นะคะทุกคน เล็งไปด้านนู้นเลยอ่ะ ชึบ โอ้โอ มาอัปเกรดของใหม่ดีกว่าเนาะ ตอนนี้มีตังค์อยู่ที่ 66 เหรียญนะคะ ไม้กวาด โอเค ตรงนี้ 50 เหรียญเนาะ เอาเปลี่ยนอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้ว กลับไปดีกว่า ชึบ ถอยถอยนะเพื่อนถอย ถอยเพื่อนถอย เกือบชนเพื่อน ปาบด้วยไม้กวาด โอ้โห ตบด้วยไม้กวาดหนึ่งทีสลบเลยนะคะเนี่ย ไปไหนไปไหนนุ๊บ ขอ2ตัวได้ไหม ขอ2ตัวได้ไหม
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into
ลมคู่เลยทุกคน เฮ้ย มีอีกปะเนี่ย อยากได้ตัวที่สีแปลกๆอ่ะ ยืนทำอะไรอ่ะ
เออยืนเฉยๆก็ไม่ได้อะโดนปล้นตังค์เลยอะ
เฮ้ย ด้านนี้ ด้านนี้มาสอง มาสองเหรอ โอ้โห มีอีกไหมเนี่ย อยากได้ตัวที่แพงๆกว่านี้อะ ทำไมมีแต่ตัวกากๆอ่ะทุกคน นี่ แต่ว่าตีรอบนี้ได้2นะคะทุกคนคูณ2เนาะ ได้เพิ่มมา2เหรียญนั่นเองอ่ะ โอ้ คนนี้เดินแปลกเพื่อน <laughs>
จมดินแบบเนี้ยตีฉันไม่ได้หรอกนะ
ไหนลองดูดิ ไหนลองดูดิ ตายแบบจมดินเลยทุกคน <laughs> กระเดี่ยวกระเดี่ยวเลยนะเนี่ย เฮ้ วู้ นี่ไง ตัวเทพสุดทุกคน ได้ตังค์เยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะเนี่ย อ๋อ นานๆมันโผล่มาทีเนาะ ปาบเขาให้ 2ตัว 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 โชะโชะโอ้โห กระเด็นไกล กระเด็นไกลกว่าเดิมอีกนะคะเนี่ย นอน2ศพเลยอ่ะ โอ้ เพื่อนไปที่อื่นแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวดูก่อน ปาบ <laughs> กระเด็น ปาบ <laughs> กระเด็นอย่างไกลอ่ะ โชะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกตัวอยู่ตรงนี้ อีก โอ้ ไม่ทันน่ะ กะจะให้มันตกแมปไปหน่อย ไม่ตกนะคะ เดี๋ยวไปลองดูที่อื่นดีกว่าทุกคน ชืบ โอ้ ถึงแล้วเรียบร้อยมาถึงเกาะใหม่แล้ว โว้ว โอ้โหพวกนี้ พลังเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นโอ้มันต่อสู้กับเราได้ด้วยนะคะทุกคนใจเย็น โอ้โห มันมีพลังต่อสู้กับเราได้ด้วยนะคะเอ้ย <laughs> ใจเย็นพวกนายจะลุมฉันไม่ได้นะ อีกนิดเดียวก็จะได้ตังค์แล้วอ้อ เฮ้ยอันนี้ตีได้ปะเนี่ย <laughs> อันนี้ตีได้ไหม โอเค นี่โชะปลิวปลิว ไปไหนนุ๊บไปไหนนุ๊บไปไหนนุ๊บ ขอต่อยหน่อยสินุ๊บ <laughs> 10เอานี้แล้วกัน โอเคเรียบร้อย มา ซื้อแมปใหม่กันเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปอีกที่หนึ่งนะคะ เช้ง ไปเลย มาแล้ว ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว <laughs> ไม่รู้จะสู้ได้ไหมแต่อยากมานะทุกคน <laughs> เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ ตีแรงขึ้นแล้วนะซอมบี้ เอ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะได้ตัวมา50อ่ะตัวละ50นะคะใช่ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มันกินพลังไปเยอะมากเลยเดี๋ยวมันดูดเลือดเราอ่ะมันคุ้มกันปะเนี่ย โชะโชะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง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 กดชิปวิ่งเร็วดีกว่า โชะตีทั่วแมปตีทั่วแมป ตีทั่วแมปตีทั่วแมป <laughs> จะตายอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย โชะโอ้โหมาเรียงตัวเลยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพักพวก มาเลยอ่ะ มันคุ้มกันไหมเนี่ย ไม่มีเพื่อนสักคนเลยทุกคน ทำไมพวกนายไม่มาก่อนนี้ได้ตังค์เยอะนะ โอเค ป้าบเขาให้ เจ้าผีเจ้าผีเดี๋ยวตั้งหลัก ให้มันมาด้วยกันก่อนมาแล้วมันมาแล้ว มันมาทั้งคู่แล้ว <laughs> ตัวนี้ตายเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเฮ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอเจ้าผีมาอีกแล้วเหรอเจ้าผีโว้ว อันนี้เยอะเลยนะเนี่ย ป้าบเขาให้ <laughs> ชนต้นไม้ โว้วโว้วโว้วมาแล้วเข้ามาแล้ว ป้าบเขาให้ได้มาอีก50นะคะทุกคน โชะโชะ โชะโชะเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย โอ้โหไม่โดนไม่โดน เฮ้ย โชะโอ้โหได้มาอีก50นะคะเฮ้ยซอมบี้ใจเย็นซอมบี้ใจเย็นซอมบี้2ตัวเลยนะคะเนี่ย ใจเย็นใจเย็น ป้าบ <laughs> ได้ตัวเดียวโอ้ ตายอ่ะทุกคนโอ้ได้ครบ500แล้ว เฮ้ยไปอัปเกรดดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปเอาอาวุธใหม่กันเนาะ เผื่อแรงตีมันเยอะขึ้นนะคะทุกคน ชวับ นี่ไง500ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ ของใหม่ของใหม่ทุกคน ไปลองดีกว่า ชึบ ไหนไหนไหนลองกับนูบก่อนดิ โป๊ะ <laughs> อย่างไกลอ่ะ <laughs> เฮ้ย ตัวนี้ตัวนี้ไปไหน โชะโอ้โห ลอยไปไกลมากๆเลยนะคะเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย ก่อนไปอีกตัวหนึ่ง ก่อนไปอีกตัวหนึ่ง ไปแล้ว ฉันมาเกาะนี้แล้ว เพื่อนยังอยู่ เพื่อนยังอยู่ โอ้ เพื่อนสุดยอดมากเลยเพื่อน เดี๋ยวเราช่วยอ่ะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ป้าบ 2ตัวได้มา2ตัว นี่ เอ้ย โอ้โห เพื่อนแรงตีเยอะมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ มันลอยไปไหนอ่ะ <laughs> เพื่อนไปเพิ่มแรงตีเยอะขึ้นนะคะ เฮ้ย โชะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าผี เจ้าผี เจเจเจ้าผี โชะ ป้าบทั้งคู่เลย ลงไปนอนซะ กระเด็นออกไป <laughs> เฮ้ย เจ้านี้ไม่ยอมลง เจ้านี้ไม่ยอมลง โอ้ โดนรุม โดนรุม นี่ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โชะ <laughs> มันปลิวไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ อีกดอกดิ <laughs> ตายยัง โอ้โห ตายอย่างเขียดเรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้ เจ้าตัวนี้อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง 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 ใจเย็น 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 ไม่ต้องรีบตายขนาดนั้น เฮ้ย โชะ มันสิงร่างกันอ่ะทุกคน เฮ้ย ตี เอาไปกินเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันกำลังจะตายแล้ว โอ้โห เลือดแดงแล้วทุกคน เลือดแดงแล้ว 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 ได้มาตัวละ50นะคะเนี่ย โชะ
เออ ไม่กัดกินตูดซะดีๆอ่ะยายมีแมว
เดี๋ยวนะ แมวฉันหายไปไหนเนี่ย เคโรหาย อ้อ โอ้โห เคโรหายไปแล้วทุกคน จัดการก่อน นี่ ลืมเอาเคโรเข้ามาในแมปด้วย เอาละเรียบร้อย กลายเป็นยายมีแมวที่แท้ทรูแล้วนะคะทุกคน <laughs> เมื่อกี้ลืมเอาเข้ามา เปลี่ยนชุดก็เลยลืมนะคะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว มีเพื่อนปะเนี่ย อ๋อ เพื่อนยังอยู่นะคะ ชึบ มารอบนี้มากี่ตัวไม่สน มาเลยพี่จัดให้ โอ้โห ปลิวปลิว มันแทบไม่ได้กินเลือดเราเลยนะคะเนี่ย สุดยอด โชะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มเยอะละ นี่ยืนทำอะไร ยืนทำอะไร ป้าบก็ให้ มาเลย มาเลย โชะ โอ้ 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 เดี๋ยวดิ นี่ ปลิวไปนู่นเลยอ่ะ มา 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 ตัวนี้ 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 อยู่กันสองตัวเลยอ่ะ ป้าบ ลอยเคว้ง ออกนอกแมป นี่อีกหนึ่งตัวนะคะ เฮ้ย ด้านนี้ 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 ไปไหน ไปไหนลูกพี่ ไปไหน ไปไหน <laughs>
What the fuck?
ลอยไปนู่นเลยอะทุกคน ออกนอกแมปไปเลยอะ ไกลมากเลยนะคะเนี่ย ป้าบ <laughs> นี่อีกหนึ่งดอก ไปไหนละ ลอยไปไหนละ อันนี้เห็นน่าจะเห็นชัด <laughs> เฮ้ย ตัวนี้อีกตัวนี้ ว้า เอ้า เสนอหน้าอะไรเนี่ย เสนอหน้าอะไร เพื่อนโดนรุม เดี๋ยวเราช่วยเพื่อน เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย เฮ้ย ตกใจหมด ฮะ อ๋อ ต้นไม้ นึกว่าเหรียญ โชะ โชะ เอ้ย เดี๋ยว โชะ โอ้โห เกือบตาย ไปไหนแล้ว ด้านนี้ ด้านนี้อีกตัวหนึ่ง <laughs> ป้าบ โอ้โห นอน นอนแดดิ้น มาทำไม มาทำไม โอ้โห สุดยอดเลยนะคะเนี่ย ถือว่าเรา อัปเกรดอาวุธได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน มันสามารถทำให้ตีแรงได้ด้วยอ่ะ แล้วก็ทำให้พวกซอมบี้พวกนี้เข้าใกล้ตัวเราได้ยากนะคะ เพราะว่าตีครั้งเดียวก็มันก็ปลิวไปเลยอ่ะทุกคน นู่นน่ะออกนอกอวกาศไปเลยนะคะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า อ้า เอาละสำหรับเกมนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะเล่นแล้วก็เดี๋ยวพี่นุ้ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะ ชึบ <laughs> อยากได้ไม้แบตนะทุกคน เราสามารถเอาไม้แบต <laughs> เพื่อนทำอะไรอะเพื่อน <laughs> เพื่อนตกลงไปตายอะ เฮ้ย โชะ โอ้โห นี่มันมีตีด้วยแท่งดินสอนะทุกคน แล้วก็ไม้ตีแมลงวันนั่นเองอ่ะ และที่สำคัญมีไม้แบตด้วยนะคะ โอ้โห รู้สึกจะ 500,000K นะคะเนี่ย อยากได้มากเลยอ่ะ ไม้แบตอ่ะ เอาไปตีพวกนูบอ่ะ <laughs> น่าจะเป็นพลังที่แบบสุดยอดมากเลยอะตีด้วยแบตนะทุกคน โอเคสำหรับใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย